Hot Sport สวัสดีครับ วันอาทิตย์ที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เวสต์แฮมยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ บอลคู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามกีฬาลอนดอนสเตเดียมเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีเป็นต้นไป และก่อนที่เราจะไปฟังบทวิเคราะห์กับทางทีมงานนะครับแอดมินก็ขอฝากกลุ่มพูดคุยเกี่ยวกับทัศนฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านลิงก์กลุ่มใต้คลิปนี้ได้เลยครับผมสำหรับคลิปนี้สนับสนุนโดย แอท Hotsport แหล่งรวมพลของคนคอบอลตามไลน์แอดมุมขวาบนที่ท่านเห็นเลยนะครับสวรรค์ของนักลงทุนพร้อมระบบสมัครสมาชิกด้วยระบบอัตโนมัติและกิจกรรมดีๆที่มีให้ท่านทุกวันอย่าลืมนะครับตามไลน์แอดที่ท่านเห็น แอท Hotsport เท่านั้นเวสต์แฮมยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของเดวิดมอยยกระดับทีมขึ้นมาได้อย่างน่ากลัวในช่วง หนึ่งถึงสอง ปีหลังนี้โดยทีมขุนค้อนกลายเป็นหนึ่งในทีมที่มีลุ้นพื้นที่สโมสรยุโรปอย่างเต็มตัวและซีซั่นนี้พวกเขาก็ทำการเสริมทัพแข้งใหม่ได้แก่นายเยฟอาเกิร์ตกองหลังทีมชาติโมร็อกโกจากแลนด์จานลูก้าสกามังกากองหน้าทีมชาติอิตาลีจากซัสซูโอโลและมักซ์เวลกอเนปีกไอวอรี่โคสจากเบอร์ลี่นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามแข้งใหม่ทั้งสามคนนะครับอาจจะต้องนั่งดูเพื่อนเล่นไปก่อนโดยอาเกิร์ตเจ็บข้อเท้าหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมนะครับส่วนกอเน่เพิ่งจะย้ายเข้ามาร่วมทีมเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาขณะที่สกามังกาต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้งซึ่งอาจจะพอได้ลุ้นมีชื่ออยู่บนม้านั่งสำรองนะครับแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ของกุนซือเดวิดมอยนะครับเพราะแกนหลักชุดเดิมยังอยู่กันครบเซนเตอร์แบ็กนะครับใช้งานเคิร์สซูมาจับคู่กับเคกดอสันแดนกลางมีดีคานสไลด์นะครับคุมเกมร่วมกับโทมัสซูเชกส่วนแนวรุกประกอบไปด้วยจาร์ลอดโบเวนปาโบฟอร์นาวซาอิดเบลลามาทำเกมสนับสนุนให้หัวหอกตัวเป้าอย่างมิคาเอลอันโตนิโอนั่นเองนะครับส่วนทางด้านแชมป์เก่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับหลังจากเสริมทัพได้อย่างน่ากลัวโดยเฉพาะการที่ได้ตัวเออร์ลิงเบลฮาแลนด์หัวหอกจอมถล่มประตูมาจากโบรุเซียดอร์ทมุนด์และคาวินฟิลิปมิดฟิลด์จากลีดยูไนเต็ดส่วนทางกับผู้เล่นที่ย้ายออกไปนะครับอาทิเช่นลาฮิมสเตอร์ลิงโอเล็กซานเดอร์ซินเซนโกและกาเบรียลเซซุสส่วนความพร้อมเกมออกสตาร์ทในซีซั่นนี้กุนซือเป๊ปกัวร์ดิโอลามีปัญหาในแผงหลังไอเมริกลาป็อกกับจอห์นสโตนมีอาการบาดเจ็บจึงต้องใช้บริการนะครับรูเบนดีอาสกับนาธานอาเก้ยืนเป็นคู่เซนเตอร์โดยมีฟูลแบ็กอย่างคายวอลเกอร์และชูอัลคันเซโลยืนขนาบข้างนะครับขณะที่กองกลางและกองหน้ามีผู้เล่นให้เป๊ปเลือกใช้งานเพียบโดยคาดว่านะครับแผงมิดฟิลด์จะเป็นเควินเดอะบอยโรดี้และเบเนโดซินวาส่วนเกมรุกนะครับก็จะมีริยัตมาเลสกับฟิลโฟเดนทำเกมริมเส้นคอยป้อนบอลให้กับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์กองหน้าตัวเป้าเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองนะครับสถิติที่เจอกันในช่วงหลังเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำได้ดีกว่านะครับแต่กว่าจะเอาชนะได้ทัพเรือใบสีฟ้าก็ต้องออกแรงเหนื่อยไม่น้อยนะครับและเกมนี้เชื่อว่าคงไม่ใช่งานง่ายที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาจะพาลูกทีมบุกมาเก็บสามแต้มออกไปนะครับสำหรับเวสต์แฮม เกมนี้พวกเขาได้เล่นในบ้าน และยังเป็นผู้เล่นชุดเดิมทั้งทีมนะครับจึงไม่ต้องปรับตัวอะไรกันมากมาย และน่าจะต่อกรกับทีมแชมป์เก่าได้อย่างสนุก อย่างไรก็ดีนะครับหากมองภาพรวมแล้วแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังดูเหนือกว่าพอสมควรนะครับโดยเฉพาะเกมรุก ซึ่งมีอาวุธหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นริยาดมาเลสฟิลโฟเดนและตัวจบสกอร์อย่างเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นั่นเองนะครับรวมไปถึงจอมทัพอย่างเควินเดอะบอยซึ่งมีทีเด็ดทั้งลูกตั้งเตะและการจ่ายบอลที่อันตราย สุดท้ายนะครับเชื่อว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้น่าจะมาเบียดคว้าชัยประเดิมซีซั่นใหม่ได้สำเร็จนะครับและผลสกอร์ที่แอดจะฟันธงในค่ำคืนนี้คือเวสต์แฮมยูไนเต็ดหนึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้สองฟันธงครับผมและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเก็บสามแต้มในค่ำคืนนี้ได้หรือไม่คอมเมนต์มาพูดคุยกับแอดหน่อยนะครับและก่อนจากกันในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆและข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราทีมงาน Hotspot ด้วยนะครับและส่วนท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ต้องการแลกเปลี่ยนทัศนะบอลนะครับสามารถคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ